เป็นแม่เป้งหมดแล้ว โอ้หมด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  ตัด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  นี่พี่น้องจ๋าปากหลายนึงพุ่นน่ะทางเดียวด้วยนี่ เป็นถาดเลยผู้ สวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้อง มือนี้พาบอกเคนออก หาเอาบอกเคนระวังระวังไข่ใหญ่ขนาดแล้วนะพุ่นน่ะ เออถอยหลังนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละหากินอาหารชั้นสูงจ้ะ แหย่ไข่มดแดงอุ้ย เดี๋ยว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 ติ๊กซูมให้เบิ่ง
อุ้มเลย
โอ้
เจอรังนี่
สุดยอดเลยบอกเคนใจเย็นใจเย็นค่อยๆเคาะ
บ่เห็นมีแม่เลยนี่
พี่น้องเห็นบอกขาวๆฮะ ไข่ใหญ่แล้วจ้า ก่อนหน้าสติ๊กไปเลาะทางพุ่นมาไปใหญ่หหังสองหังทางหันยังบ่ใหญ่ มันมาหังนี่อุ้ย มันใกล้น้ำแถวนี้เนาะบอกเคนเนาะ
แม่น
พุ่นนะ ไข่บักใหญ่เลย ค่อยๆค่อยๆ
โอ้ เลย
เสียงหล่นแล้วว่าดังเป๊ะเป๊ะเลย เมื่อยบ่ พุ่นนะมีแต่ไข่ใหญ่จ้ะพุ่นนะ ป๊าดทางเดียวคุ้มเลยอีหลีตัวนี้ พุ่นนะ ป๊าด ค่อยๆบอกเคนค่อยๆใจเย็นมุมท่านี้แหละ ดิมันหล่นใส่หล่นใส่อยู่ดิ เมื่อยบอกเด้อสิเปลี่ยน ได้ละ แต่ก็ระวังเด้อมันอยู่กับต้นหนามปักเล็บแมว ตีงบ่ได้เลยได้หนะบอกเคน
อือ
หนามอ้อมข้างอ้อมเอวเลย นะ เอาให้บอกเคนแย่เลยลงมาเบิ่งน้ำกันเนาะจ้ะ มาเบิ่งกันพี่น้องจ้า ครั้งแรกของเรา ชุบ ค่อยๆค่อยๆมันสิออกนอกถาด โอ้ เป็นเป้งเลย นะ นะ ไข่บักใหญ่แล้วจ้า โลให้แม่เพิ่นไต่ออกบัดนี้ นี่จ้ะพี่น้องจ้าติ๊กเอาแม่มันออกเบิดเลยจ้ะมันไต่ออกเบิดเลย ระหว่างนี้บอกเคนกับไปแหย่โลอีกหังหนึ่งอยู่ผู้ ทางผู้ โอ้บ่หน่อยเด้อนี่หังนี่ได้เป็นถ้วยเลยจ้ะเอ๊ะมดกัดเอว โอ้ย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  นี่พี่น้องจ้ะปากหลายนึงพุ่นน่ะหังเดียวด้วยนี่ เป็นถาดเลยผู้ ถ้วยเลยเลยเนี่ยค่ะ เออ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  โอ้ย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  บอกเคนว่าหังพุ่นกับไข่ใหญ่คือกัน ย่างมาจ้ะนะ เขียนว่าหังนี่
ไม่ยอมเลย
ไข่บักใหญ่แล้วลอกลอกรอตากล้องก่อน เสียงก็ โอ้บอกเคนอ้าย บอกเคน
มันแตก
อ้าวเต็มพื้นเลยขาวกระจะอยู่
มันไอ้นั่นบ่ได้ดิ มันตั้งบ่ได้ดิ อืม มันทำนี่นี่
น่ะมันไข่
ลงอยู่เนี่ย
ลงอยู่ลงอยู่ ตรงอยู่ตรงอยู่ ค่อยๆเคาะค่อยๆเคาะ โอ้มันไข่ปะนะ
มันหล่นลงพักด้วยกันบอก
แม่น ตัวใดบ่ถึกนะมันก็คาบขึ้นไป ทำรังใหม่นี้ ระวังระวัง เลยแล้ว อืมแม่เป้ง เป็นแม่เป้งหมดแล้วอันนี้ นะ เป็นแม่เป้งหมดแล้ว โอ้หมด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  ตัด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  อีกหางนี้จ้ะอยู่ในต้นแสงป๊อดมีแต่ไข่ใหญ่ๆจะต่ำนี่ นะ ไข่ ไข่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย จะค่อยบอกขึ้นมันสิบ่ถึกนั่นแหละนะหล่นลงข้างล่างแล้ว นะ ตรงๆ แล้วก็พี่ ไม่เฮ้ยสอดก็พี่ นั่นแหละ ค่อยค่อยโอ้ยแม่มันเนาะ
มัน เตี้ย
<laughs> คือสายแหย่ก็สิประมาณนี้จ้ะ แบกใส่เลยเด้อ ตอนนี้เก้าโมงกว่าก็สิฮ้อนๆนี่จักหน่อย อากาศฮ้อนนี่แหย่ไข่มดแดงกัดเจ็บเจ็บพี่น้อง แม่นแท้ฝนตกลิน มันจังบ่เจ็บ หรืออากาศเย็นๆ เจ็บกับบ่แห้ง อุ้ยแต่ละหังเนาะบอกเคนเนาะ ได้เยอะมากมือนี้ เนี่ยคือดิ มานั่งเซาเมื่อยจะสิเมื่อละ มานั่งเซาเมื่อยอยู่เถียงลุงใจ
มามันไปไหน
แถวๆนั่นแหละถ้าติ๊กเห็นมันกระเด็นลง ให้บอกเคนฟาดหมักแดงให้ หมักแดงแตกเปี้ยเปี้ย
แก่แล้วมั้ง
แก่เลย มันแตกก็กินเม็ดมันมันอ่อนก็ไปกินเม็ดมัน
ไม่เลย
เออ ผ่าให้เนี่ย โอ้บักสองซาวพุ่นเหรอ <laughs> มาเกี่ยวเข่านี่เนาะ
จะเกี่ยวข้าวก่อน
เออนั่นแหละมันมีร่องของมันอยู่ แต่คอยเบิ่งผลงาน เจ้าของนาก็มาเพิ่นเอาฟืนอยู่ผู้ ป๊อกป๊อกอยู่ผู้ ใจเนี่ยพี่ลูกน้องกันจ้ะ ดีดิเม็ดเพิ่น
จำนี่
เออไม่ใช่อยู่ช่วงนี้ อืม หวาน ใครเคยกินแหน่หมักแดง อืม ยังบุแก่พอดีแซ่บ
<laughs> ผ่าครึ่งเม็ดพอดีเลย
คนสมัยก่อนบุมี ผลไม้กินกินหมากอันนี้แหละอืมมัน
จำนี่
อืม
หมากบากไง
อืมไปกินเท่านี้แหละมาบ้างไงฮะ อืมกินหอดอย่างน้อยเลย กินหอดตายายพูดมาอุ้ยเดี๋ยว ผ่าให้หลานกิน
หืม
จะได้กินผลไม้ในตลาดบ่ได้มีเด้อสมัยตะกี้ กินมักแดงนี่แหละ พูดไปแล้วหนึ่งเม็ด
ว่า
<laughs> ติดเต็มผ้าเลย มือกระเละใช่ไหม <laughs> เอามดแดงเข้ามาเบิ่งดู สิบโมงกว่าตอนนี้เขามาเก้าโมงชั่วโมงกว่าไปไง
เป็นไง
เปิดแถวเคน
มันจะบอกมาปะ
หืม แทบจะบ่มีแม่ละ
อืม
อืม อืมต้องโฟกัส ถือว่าหลายอยู่ เดี๋ยวเอาถ่ายออกมาเทโอ้ยมันทีมันเอาเข่ายากเนาะปากหูมันน้อยจ้ะพูดนะ ในบักหลายเลยเด้อ
ที ทีก็งามแล้ว
อืม ยันได้เป็นโหลอยู่บอกเคนหรือบ่ถึงกับจักหน่อยเด้อ
เทได้อยู่แล้วมันบ่มีแม่นะ
ว่าว่าบ่มีมันก็มีอยู่เบอร์
อืม
ดิ
เช่นเก็บอันนี้มาไปหว่านเฮือนกัน
ไม่หยัง
กระเจี๊ยบ
อ๋อกระเจี๊ยบ
ไปหว่านอ้อมแดน
โอเคเอามือกำขึ้นมาจักหน่อยดู ให้พี่น้องเบิ่ง เขาติ๊กแม่เป้งเขาติ๊กก็เก็บเอาเสียดาย ใส่กระปุกโหนะ โหนะบักหลายเด้อจ้ะ
ไป เนี่ย
เดี๋ยวติ๊กใส่แป้งไว้นำกันมัน กัดไข่ดิ มันบอกมันจะไข่ใหญ่ๆ เอาเอาใส่ไป หลายๆอยู่เดี๋ยวมือนี่สติ๊กสิไปซื้อผักหวานอยู่ตลาดนัดมือในวันพฤหัสบดีไหมเนี่ย
แม่
มันจะมีตลาดนัดสิไปซื้อผักหวานมาไว้แกงใส่ไข่มดแดง
หวานเฮาดิ
ได้ก้อยได้เจียวใส่ไข่โอ้ได้สามสามสี่เมนูพวกนี้ในไข่มดแดงนี่ค่ะ
หวานเฮายังน้อย
เมน
อีกสองปีพอก็จะได้เก็บแล้ว
แล้วก็ สติ๊กคิดเมนูไว้ว่า
อืม
แกงผักหวานของเราอีกสองปีแม่นบอกบอกเกน แกงขี้เล็ก
ใจนานออกมาแค่
ไปไป
ไม่รู้
ก็ให้เราอยู่เฮือนก็ได้
นะ เมื่อต้มใส่ไก่เหรอ
อืมอันนี้เป็นไข่น้อยแหย่หังหังสองหังแรกจ้ะมันบ่มีไข่ใหญ่บัลเลาะไปทางพุ่นพอไปเห็นหังใหญ่โอ้ไข่ใหญ่ไข่เป้ง
หลายเด้
ใส่ต้มไก่ใส่ต้มปลานะบอกเคนเนาะ
นี่
ไปบัดนี้เฮาเมื่อ
อาบน้ำได้หมกหมวกถูตัวแล้ว
เออเว้ยสิถูกได้อยู่บอกเขาตึกว่าถึงน้ำในห้องบัดตายไปพุ่นนี่ เป็นหยัง มันแสบ
มัน มันแข็งมันถึกน้ำมันแดงแล้ว
บ่โตเฮาตอนนี้ค่ะมันแสบบอกเคนเฮาถึงมดแดงกันมาเบิ่งดูโคค่ะ
ถึงมันแดง มันหมดละ
อืมพี่น้องเห็นบ่แดงๆนี่เบิ่งหลังมือสติ๊กนี่พุ่นน่ะเห็นบ่
มัน
ทกแขนเสื้อขึ้นด้วยน่ะ
เฮ้ย
พุ่นน่ะแดงเบิดเลย
มัน
กูเบิ่งเบิ่งทกแขนเสื้อสติ๊กด้วยนี่เบิ่งหลังมือนี่ เห็นดิ พี่เต็มเลยพี่เห็นดิแดงแดงพี่แม่นเบิดเลยข้างนี้กับผู้ มุนเบิด โดยรวมเลยเนี่ยไข่มดแดงนี่มันก็ได้กินมันก็ได้อารมณ์อีกแบบแต่ว่ามันเจ็บปวดอยู่ดีด้วยเนาะ
มันทรมานเนี่ย
มันทรมานนี่
ยังเห็นอีกหลายห้างอยู่มันหนักสูง
มือใหม่จะเอาไม้มาต่อเอาถ้าอยาก
เดี๋ยว ไม้ตรงสูงว้ายลมพัด
ไปเมื่อห่วงเฮือน
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีคร
สวัสัดีจ้าเด้
บ ไปแล้ว